ทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา เก็บเงินใน RoV ให้ถึง 100,000 นะเพราะตอนนี้มีประมาณ 99,200 อะไรประมาณนั้นนะก็จะเก็บได้ถึงแสนภายในคลิปนี้ สตรีมทุกวันศุกร์กับเสาร์ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มประมาณนะไปดูกันเลยฮะ ทำไมต้องใช้คำว่าทัวร์นาเมนต์
เหมือนที่กินไงบอกไป แผ่นนี้มันจะเล่นมัน แรงขึ้นยากมาก ไม่เหมือนแผ่นก่อน
ทำไม
แผ่นก่อนอะแป๊บๆก็ขึ้นก่อนเลยแล้วไปดูเอาเอง
อ้าว
ที่โซโล่แรง
อะไรวะเนี่ย
ปั๊มยอดวิว
ปั๊มยอดวิว เขาดูครั้งเดียวมันช่วยไหมล่ะยอดวิวหนึ่งอ่ะ
ช่วยแบบขาดหนึ่งแบบจะถึง100 ล้านอ่ะ
อ๋อ
ก็จะแบบ
เพื่อเองก็ไปดูดิ
ดูไปแล้วไง
อ้าวก็ไม่ต่างกันหรอกถ้าอย่างนั้นนะ อย่าแบนลิกเตอร์นะ เองอย่าไปยุมันสิ ยุทีมมันอ่ะเดี๋ยวก็แบนหรอกอ๋อเป็นการการ์ดแบบเป็นการกันไว้ก่อนใช่ไหมไม่ให้แบนใช่ไหม
ที่ไงบอกว่าแผ่นนี้อยากให้เอ็นดอร์หลุดแบนเพราะมันเป็นตัวแบกที่โคตรแบกเลย
อือหือ
ถ้าเล่นดีๆอะคือแบบเหล็กถึงเกมตามก็แบกได้อะ ไงกล่าวไว้ในคลิปนั้นนั่นแหละไปดูเองมันบอกอะไรเยอะแยะเลย
กินง่ายกล่าวไว้ในคลิปนั้นเออ ฮะ ฮะ ฮะอย่างนี้ต้องเอาฟลอเรนติโน มันหลุดเปล่าวะ จอรอจน เอ็งจนเหรอ
ไปเข้า
เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่า
ไปอันติแล้ว
ไม่มี skill เหลือแล้ว
น่าจะไหว เข้าแล้ว ได้หนึ่งเออ
ขอโทษ เฮ้ยเอ็งไม่ไหวแล้วเว้ย
ไปล้วงข้างหลังปึกปึกไม่ได้
ไอ้โตโร่ assassin อีกแล้วตู้มเรียบร้อย แล้วเอ็งจะได้ขึ้นไหม
ไม่ได้ด้วย นี่ไง มีหน้าไป
เอ็ง
เก็บไฮดาว
ชอบเสียสละเกินอ่ะ แล้วเขาจะตาย ทำไมเขากากจัง
ไม่มี
<laughs> เขาไม่มีเลือดเลยแล้วเขาไม่กล้าเล่นเลย เฮ้ยมันมา
บอกแล้ว โอ้โหแรง
โอ้โหเยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน เอาพาเขากลับบ้านหน่อย โอเคเลือดเต็มอ้าวใครน่ะ อยากกระโดดเข้าไปว่ะแต่ไม่กล้า เดี๋ยวจะได้แพ้
อันก็อยากอันไปมากแบบเลือดแต่ละคนมันแบบ
เฮ้ยถ้าป้อมนั้นแตกนะ
การ
นี่ตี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 สวย
หน้ามันแบบ เอ้ยตัวโลกกดวาร์ปมิก
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทันไหม เมื่อกี้ เมื่อกี้มิกทันตัวโลกกดวาร์ปไหม
เอะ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 ไม่เกี่ยว
จบได้ปะจบได้ปะจบได้ปะ
จบไม่ได้หรอกมั้งไม่มีคีบอ่ะ
เดี๋ยวนี่
เฮ้ยนี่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 
มีเดี๋ยวให้เขา
มันไม่เข้า อะไร <laughs> อะไรมันเป็นอะไร <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ
ล้วงกี่หัวแล้ว
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
มิกหน่อย
แอสซัสซินไปหาเองอยู่เฟก
โอ้คันเดินไม่ได้เลย ครับโอ้โหเกือบตาย
มีหน้าไปแล้วข้างหลัง
ไหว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 ยังไงก็ไหวทีมเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาไม่น่าเข้าเลย เฮ้ยเอาเปล่า เองอยู่ไหมนะอ๋อยังหายไปแล้ว อ้าวคีมหมดแล้วเหรอ
ยังไม่ตาย เอ้ยทำไมทีมเรามันได้เปรียบจังวะ
ทีมเก่งไง
ก็ไม่ได้เล่นดี
เก่งไง
เมดเราโดนล้วง
เมทาโซนโตโร่
ในเมดได้เมด
เขาทำอะไรเขาทำอะไรเขาทำอะไรอยู่อันนี้คือเขาทำอะไร
ตัวเลือกเกือบล้วง
งงกับตัวเองเหมือนกันตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย
โอ้โห
เฮ้ย รวมจบ
What the fuck What the fuck What the fuck was that
มันสุดยอดมากเลย
เออเฟกเฟกเฟกไม่อยาก
12 นาทีแล้ว
<laughs> ไป 12 นาทีแล้วเงินเขาเท่าไหร่แล้วเงินเขา200แล้วเฟกเขาเหลืออีก780 772
งั้นเอาไปเดิมพันมา
อะไร
เดิมพันกับ
เฟกเขาเหลือ101แล้ว <laughs> อ้าวทอนเอเลนดอร์หลุดคู่เลยเหรอ <laughs> หลุดคู่เลยเหรอ
มิกอย่าเชื่อใจเอเลนดอร์นะเพราะว่าไอ้ตานั้นที่แพ้8 นาทีใช่ไหม7 นาทีอะจบเกมใช่ไหม เอเลนดอร์ป่าทีมนั้นอะ แบบตอนแรกก็โคตรดีใจเลย แบบเอ้ยเอเลนดอร์ป่าเก่งแน่นอนโคตรเก่งเลย
อ่ะใครจะให้อ่ะโอเค
แบบ
เฮ้ย
ทีมเฮ้ยเฮ้ยล็อกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะผิดตัว
ล็อกแอทิตแอทิต
อันติเขาแทงอยู่แทงป้อมอยู่เฟกเฮล อันสกิล2โอ้
เฮ้ยมิกมาดักมาดักมีคนมามีคนมา
เขาดูเลือกเขาเฟกดูเลือกเขา หรือว่า
มันมีคนมาแน่
น่าสนใจไหมเฟก
เดี๋ยวอายะอายะ ล็อก
อยู่คนเดียวหรือเปล่า
มันเปลี่ยนเป็นกระรอก โคตรเกลียดเลย
กระแตน
อ๋อกระเตนกระรอก
ขอคีบ้างหน้าโอ้โห
มารวมไปช้างช้างดุช้างดุช้างลงมารอช้าง เรียกร้องความสนใจ
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวรออย่า
ช้างเอามันมานี่
หลบหลัง
เขาหลบไม่ได้ไง
ไปเลยไปเลยไปไปไป
เอาจริงเหรอ
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
ได้ ไปได้ไหม มีอันติไหมมีนะ
เฟ กไม่นะ
ไม่ได้นะ
เขา warp ก่อน <laughs> warp ก่อนตาย
โอ้อันติเกียวคีฟเลยเหรออิกกี้
ส่วนลาเฟก ชิบไก่ละ
เราอย่าไปยุ่งกับทาร่ากับ อันนั้นอะปล่อยให้มันแบบเดินตามล่าคนไปไม่มันตามอยู่ทันได้ไหม
ไม่นะเฟกไม่ เขาโดนสะเก็ด
แอนนิกช่วยคุณได้
<laughs> ไม่นะ โอ้โหเขาจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย
อย่าเล็งทาร่า เล็งตัวหลังเล็งตัวหลังเล็งตัวหลัง
อันนั้นตัวหลังเองเหรอ
ผู้เล่น สวย
โอ้โหเกือบเตะ
ไอ้ตัวนี้จะได้ สวยต่อ
ต่อบ้าอะไรดูเขาโอ้โห มันทอนมันทิ้งเองไปแล้วอ่ะเองเข้าใจปะ ทอนมันทิ้งเองไปแล้วอ่ะเองดูดิ มันไม่มีใครอยากช่วยพวกเองแล้วไอ้ช้างอ่ะ
ทำไม
ไอ้ what
สาเหตุที่มิกไม่ควรเล่นลิกเตอร์เนี่ย
อะไร
มันจะนำทีมทำความพ่ายแพ้
เขาเล่นลิเตอร์มาตลอดเว้ยฟิกแล้วเขาก็ส่วนใหญ่ชนะด้วยไอ้ตาสองตาวันนี้เขาก็ชนะไปแล้วไอ้สองตาวันนี้จะตายแล้วเนี่ยโดนอาญาก็จะตายแล้ว โอ้ โอ้ มันทำให้ค้างไปชั่วขณะ
ช้า
เฮ้ยถอยมาถอยมา
ช้าไง ไอ้ทาร่า
ทอนหรือเปล่า
โอ้เลือดปลาโค้ด ไป
ไปอะไรเรา
เสียนติดปีหนึ่งค่ะ
ขี่เขาทำอะไรล่ะ
มันเลือกไม่ได้ไอ้ฮิตบ็อกมันเล็ก
มันเลือกได้ แค่เองไม่เลือก โอ้โหตัวเรียนตายแล้วมันช่วยอะไรไหมเนี่ย
ช้างรักหมด
เรียบร้อย
เปิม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 
ได้เงินมาอีก58
ฮายาเตะไม่ได้แล้วต้องเอานาคอสอย่างเดียว
หรอ
<laughs> ดูชื่อเดี๋ยวรอดูชื่อก่อน นะทำไมกัน ไม่จะเชื่อใจ
ไอ้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมไง
ไว้อะ
เฟก มันมาแล้วเอ็กมาแล้วได้เวลาฮีโร่ดูของแท้งสิ โอ้โหไอ้เฟกทำไมมันคุ้นๆวะของอันนั้นอะ เหมือนเขาเคย เห็นนะเหมือนเขาเคยเห็นอยู่นะ มันเคยเห็นไม่นานมาเนี้ยประมาณ10 นาทีที่แล้วอ่ะ Oh my god what the fuck แต่เขายังไม่ได้เงิน100,000เลยนี่ แป๊บนึงเขาดูเงินก่อน
กลับไป
แป๊บนึง โอ้โหอีก60โอ้ไม่นะ
ทำกำลังแบบ
ลูกโตโร่เกิดแล้ว
ดูดอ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 ูด
เขาไอ
มันจะไม่ตาย
ใช่
เอ้า เป็นอะไรกันหมดน่ะ
<laughs> เฮ้ยเอ็งเฮ้ยรอลูกโตโร่เกิดก่อนเด้ไอ้มึงจบ
<laughs>
<laughs>
บัตรป้องกันดาวต้องมีแต่ได้ MVP
เขาก็ไม่น่าได้ MVP หรอก แวนได้แน่นอน ถ้าเขาได้ที่5นะ
เรื่องมันต้องเล่นตอนกลางวันถึงจะเจอคนไม่หมด
เขาได้ที่4โอ้โหไม่ต่างกับได้ที่5เลย
โอ้โห คอมมานเดอร์ 4 2 ดาว
<laughs> ลด
ลดมา1ดาวจากเริ่มต้น
ใช่ซึ่ง เป็นเวลาที่คุ้มมาก
อายยา
คุ้มค่าเวลามากบอกเลย
อายยา อาจจะตาอายยา ปะปะปาอายยาปะปา เฮ้ฮูฮู
เฮ้ยเขาได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะเฟกเขาเหลืออีก2 บาท
นี่อันนี้
มันได้ที่ไหนละตังค์อ่ะ
ลองเข้ามาก่อน
<laughs> เขารู้ไม่ต้องรอหรอกมันไม่ได้
ไม่มันมีอะไรดีๆลอง
ไม่มีเล่น3-3ดีกว่า มันอะไรอ่ะมันอะไร
เข้ามาหรือไม่สี่
เฮ้ยมันไม่ได้ตังค์มันเสียเวลาทำช้าเขา
7 9
ฟีขอร้องแหละขอร้องแหละ
3 1โอเค อะไร อะไร
โอ้มันไม่ได้ตังค์อ่ะ
อะไร
มันไม่ได้ตังค์เขาขอร้องแหละ มันไม่ได้ตังค์
ไม่
มันไม่ได้ตังค์ไอ้ฟี <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเขาเล่นตัวเดียวเหรอไอ้ดาวไว้เขาไม่ได้ขอเข้าร่วมนะอย่ากดนะ เฮ้ย3-3อ่ะเฟกมันได้ตังค์ไหมถ้ามันได้ตังค์ก็จะเล่น เอ็งจะทำอะไรอ่ะเอ็งจะทำอะไรเอ็งจะทำอะไรเอ็งจะทำอะไร
มา
เอ็งจะทำอะไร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  เอ็งจะทำอะไรโอ้โหจะเอาแบบจับคู่สร้างเกมมันไม่ได้ตังค์ สร้างเกมมันไม่ได้ตังค์เฟกจะเอาไปถ่ายโทษเหรอ โอ้เฟกมันไม่ได้ตังค์มันเสียเวลาเขาเนี่ย19เขาเข้ามาแล้ว
กฎคือ ต้องเอาตัวที่ เล่น ไม่เก่งเอาเป็น1-3แล้วให้ชนะ
13 13เป้เองอะ
แล้วห้ามเก็บทีละตัวต้องแบบให้มันรวมทีเดียว
โอ้ย
ตัวที่ไม่ถนัด เลือกเลย
ไม่ถนัดอ่ะ
ยาก เอาตัวที่เล่นยากๆ
โอ้ยไม่มี นี่เล่นยาก
ไม่มา เดี๋ยวเลือกใครก็ได้
เล่นยากมากเลยตัวเนี้ย
มิกเอาตัวนั้น
มอทอส
เอาตัว เอาลัมเบอร์ลัมเบอร์
ลัมเบอร์ ไม่ต้องเล่นกับเองหรอกอย่างเงี้ยฟอร์เรนไหม
ลัมเบอร์ลัมเบอร์ เอาซาต้าเอาซาต้ามานี่ก็
เอ้ย execute อยาไม่
เอ็กซ์คิว
เขาเรียกอะไรไปวะเมื่อกี้
กำเนิดสายใหม่ HQ
อ๋อฟรีสปิน อ้าวจบเรียบร้อย
ยังไม่ครบ20คิวเรียบร้อย
เองบอกว่าเองครบพอ
เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเอา
ไอ้ฟิก เมื่อกี้ย้อน stream ดูได้เลยเขาบันทึกไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาไปตัดฉากลง TikTok ตัดฉาก AI ลง TikTok
<laughs> น้อยเกินกำหนด กำหนดนี่คือ
มิกอยู่ไหนอะ
77ใช่ไหม
ไอ้ พี่ชาย
แบต50แล้วจะตายเหรอเฟก แบตเหลือ 0 เขายังไม่ตายเลยแบต50เองจะเป็นไรแบต60อ่ะ
พี่ชาย
เองไม่ต้องลุกลี้ลุกลนขนาดนั้นหรอกเฟก
ฮันจะตาย ไม่ <laughs> ฮันต้องลุกลี้ดิ
ลุกลี้
พอฮันลุกลน
อะไรวะ
เดี๋ยวโชว์ไม่คิวใน33 เลย
ไม่ ได้ จบเร็วๆนะ
อย่าต้องจบ
จะได้ไปทำทาสคือต่อ
มิ
ไม่ได้เปิดมาพันปี <laughs> เองบ้านนี้สร้างมากี่ปีละ
พันล้าน แพ้แล้วมิก
ก็เปิดโอ้โห
เดี๋ยวได้เงิน1 บาท
โอ้ถ้าได้เงินหนึ่งนี่เล่นอีกตาหนึ่งนะโอ้โคตรไม่คุ้มเลย โอ้ โอ้
ถ้าเราเลือกเล่นตำแหน่ง support อ่ะมันจะออกของ sup ให้อัตโนมัติ
เอาแล้วเขากลับมาทำบ้าอะไร
แล้วก็ลุ้นอยู่ตั้งนานแบบรอแบบจ้องมิก
มีตา แต่เขาตาย
ไอ้มี
อ๋ออย่างน้อยก็ได้อยากขอให้ได้100,000เงินอย่าเพิ่มเงินอย่าเพิ่มหนึ่งพอแค่นั้นแหละ
ไปลำปอมเพิ่มคลิป ปี
เฮ้ยฟิก โอ้ my god เงิน100,000แล้วโอ้โห มันขึ้น 100K สุดยอดจริงๆไว้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
มันก็ทำได้
บ๊ายบาย
แต่ของฉันจะเป็น1,000คูปอง
อ๋อโอเค 1,000 คูปอง
ฉันสามารถทำ 100K คูปองได้อะ